ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาวชาวยูทูบที่เคารพรักยิ่งครับ พบกับผมเก่าครับกับช่องคนสร้างงาน มื้อนี้สิมาเผาไม้สะเดาพี่น้อง ไม้สะเดา สะเดาตัวนี้ผมซื้อมา 3,000 ครับ สะเดากองนี่ครับ ซื้อมา 3,000 สิเผา ได้กำไรจักบาทจั่งถ้าเบิ่งในคลิปนะครับเด้อ ตัวนี้ซื้อมา 3,000 นี่คือบ่ได้ชั่งน้ำหนักนะครับเนาะ คือเว้ากันเลยครับ แล้วก็เอามาลงให้ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ไม้ สำหรับพี่น้องเข้ามาใหม่ ท่านรู้จักว่าช่องผมเฮ็ดเกี่ยวกับหยัง ก็มีหลายเรื่องครับ แต่ส่วนมากก็สิเน้นเรื่องการเผาถ่านนะครับพี่น้องนะ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง ที่กดติดตามผมไว้ ก็ขอขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งใหม่หรือหลงเข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็เป็นกำลังใจผมแหน่ในคลิปหน้าสิมีหยังแหน่ก็จั่งถ้าเบิ่งครับ แต่ว่าส่วนมากก็สิเป็นเรื่องการเผาถ่าน แล้วก็เทคนิคการซ่อมบำรุงเลื่อยยนต์เล็กๆ น้อยๆ นะครับเนาะ ที่มันบ่ยากปานใด พอพี่น้องเฮ็ดได้ผมก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็เตานี่ผมสิตั้ง มันเป็นเตาไม้สดครับพี่น้อง เตาไม้สด สิเผาโดยใช้การตั้งของสังกะสีขึ้นมา แล้วก็เอาไม้ตัวนี้ลง แล้วก็เอาแกลบใส่ แล้วก็เผาให้พี่น้องเบิ่ง เป็นการเผาเตาไม้สดที่ผมว่าเฮ็ดง่ายสุดแล้วครับ แล้วก็ดีสุดแล้วสำหรับการเผาไม้สดเนาะ เดี๋ยวผมสิตั้งเตาเฮ็ดหยังให้มันเป็นรูปเป็นร่างดีๆ กันพี่น้อง จั่งสิถ่ายเบิ่งใหม่ว่าลักษณะการตั้งเตาและการเฮ็ดเป็นลักษณะใด ก็คือช่วงนี้ก็ขอกำลังแรงใจพี่น้องกดติดตามให้ผม พอใกล้พอ 2,000 แล้วครับ อีกบ่กี่คนก็ได้ 2,000 แล้ว ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดติดตามผมไว้ให้มันครบ 2,000 นะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจผมนะ เพราะว่าเป็นช่องน้อยๆ ครับ ผมก็อยากขยับขยายช่องอยู่ให้มันมีคนรู้จักหลายกว่านี้เนาะ แล้วก็แชร์ประสบการณ์การเผาถ่าน ให้คนที่เผาบ่เป็นก็ได้เผาเบิ่ง หรือว่าผู้ใดสิหันกลับมาเผาถ่านอีกรอบก็ให้เบิ่งคลิปผมเป็นตัวอย่างก็ได้ครับ ในการเผา ถ้ายังเผาเตาอื่นอยู่ หรือว่าเผาเตานี้อยู่ ก็ขอบคุณหลายครับสำหรับการรับชมเนาะ ก็ดีใจครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ก็ฝากไว้นะครับช่อง ก็ฝากกดติดตามนำ เดี๋ยวผมตั้งเตาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่ครับ ครับหลังจากใช้ ระยะเวลาพักหนึ่งนะครับก็เรียงเตาแล้วล่ะครับ ก็เป็นเตาลักษณะนี้นะครับเป็นเตา สังกะสีครับก็คือที่บอกในขั้นต้นว่าจะเอาแกลบมาปิดข้างบนแล้วก็ สิจุดไฟตรงนี้นะครับนี่ จุดไฟตรงนี้ได้ให้มันลามไปฝุ่นครับเพราะว่าต้องจุดทางที่ลมมานะพี่น้อง ลมมาทางนี้ก็จุดทางนี้ครับ พื้นเตา ต้องใส่ดินปิดครับตัวนี้เดี๋ยวจะเอาดิน พวกนี้ครับปิด บ่ให้มีอากาศเข้าเนาะ บองนี่ก็ปล่อยเลยครับนี่ปล่อยให้อากาศเข้าเลย น้อยๆก็เป็นหยังครับ เล็กๆน้อยๆบ่เป็นหยังปล่อยเลยครับ ไม้ 3,000 ก็ลงเตาประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ถือว่าเตาใหญ่ครับ คือเตาเป็ดนี่คือว่าไม้น้อยก็ เฮ็ดเตาน้อยไม้หลายก็เฮ็ดเตาหลายครับ อันนี้คือได้ใส่เต็มที่ครับใส่เต็มที่สิพูนหลังเตา ก็สิหมดพอดีครับใส่เต็มที่แต่ว่ามันสิดูแลรักษายากพี่น้อง มันก็เบิ่งยากจักหน่อยเพราะว่ามัน กว้างครับ นี่ครับก็เหลือส่ำนี้นะครับไม้ ที่ซื้อไป 3,000 เตานี่ก็ ผมก็กะไว้อยู่100กว่าถุงนะครับประมาณ120น่าจะได้ แต่ว่าคันสำหรับมือใหม่ก็ใส่เตาให้มันน้อยกว่านี้หน่อยนะครับเพื่อว่า เราได้ดูแลรักษาง่ายเนาะอันนี้คือมีประสบการณ์แน่น้อยแล้วครับก็เลยแชร์ประสบการณ์แล้วก็สามารถเฮ็ดเตาใหญ่ได้เนาะ ก็ เมืองได้ครับพี่น้องเมืองได้เมืองทั่วถึงอยู่ก็ ผมก็เคยเฮ็ดเตาใหญ่แบบนี้ประจำครับแต่ช่วงไม้ได้หลายเนาะเดี๋ยวนี้ไม้น้อยก็ได้เฮ็ดเตาน้อยส่วนมากเฮ็ดเตาน้อยก็มีหลอดนี่แหละเฮ็ดเตาใหญ่ครับเพราะว่าซื้อไม้เข้าไป 3,000 ก็เลยได้ มาเฮ็ดเตาใหญ่ให้เบิ่ง เดี๋ยวสิไปเอาแกบจะเข้าพี่น้องไปเอาแกบแล้วก็สิมาเทลงนี่ก็จุดไฟให้เบิ่งเลย แล้วก็พี่น้องที่เฮ็ดมันเป็นก็ เบิ่งครับกดติดตามไว้ แล้วก็เบิ่งมันจบคลิปกับว่าการดับการดูแลเตาเวลาเราจุดเราเฮ็ดแบบใด ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปหาแกบแป๊บนึงครับเดี๋ยวจังมาเจอกันใหม่ในช่วงเอาแกบลงแล้วก็จุดเตาครับ ครับก็เอาแกบลงนะครับเนาะ เอาลงลักษณะนี้นะครับนี่ ก็ใส่แกบ หลายครับหลายพอสมควรอยู่ ที่จริงก็ใส่ไม้ได้อีกหลายครับแต่ว่า มันใส่มันก็บ่น่าจะหมดนะครับบางหันนะ บ่น่าจะหมดก็เหลืออีกบ่กี่ท่อนนะครับแต่ว่า มันก็ต่อบ่ได้เนาะมันก็เฮ็ดเตาบ่ได้ ก็เลยจงไว้เฮ็ดเตาน้อยๆจักเตานะครับ เตานี้ก็สิเอาแค่นี้พอแล้วก็สิจุดไฟตรงนี้นะครับนี่ นะครับจุดไฟตรงนี้เลย แม่บ้านกำลังเฮ็ดไอ้ตัว ออยไฟนะครับที่จุดเข้าตรง ท่อนที่มันแห้งๆครับเพื่อให้เป็นจนวนนำกันเข้าไปนะพี่น้องนะ ก็ทำเบิ่งได้พี่น้องได้นี่แหละครับไม้ ซื้อมา 3,000 เนาะก็สิเผาให้เบิ่ง ว่าสิได้เงินประมาณจักบาท พี่น้อง ว่างๆก็อยาก เฮ็ดก็ลองศึกษาหาความรู้มั้งครับผมก็ แชร์ประสบการณ์ให้เบิ่งเรื่อยๆครับก็ฝากกดติดตามคลิปผมไว้นำ ก็สิมีหลายๆอย่างอยู่ครับบ่แม่นมีแต่เผาถ่านก็สิมี อันใดที่ผมพอรู้ผมก็สิแนะนำลงไปในคลิปแต่ละคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอกำลังแรงใจพ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามไปนำ เดี๋ยวผมสิจุดไฟตรงนี้มันติดกันครับ เราจะถ่ายเบิ่งใหม่ว่ามันติดแล้วลักษณะใด เราจั่งสิเอาแกลบใส่ได้อีก ครับ ก็เริ่มจุดไฟแล้วครับนี่ ก็ลักษณะนี้นะครับนี่ ลักษณะนี้ก็น่าจะติดแล้วครับนี่ ไฟติดแล้ว เดี๋ยวผมสิเอาแกลบลงเลยนะครับที่นี่ แกลบลงทับเลย แล้วก็เราก็ปล่อยไว้นะครับเนาะ ปล่อยไว้จักชั่วโมงหนึ่งจะมาเบิ่งใหม่ครับ ปล่อยไว้ เอาแกลบใส่หม่องนี้หลายๆนะพี่น้อง ใส่หม่องนี้หลายๆ กันทะลุ เดี๋ยวผมจะเอาแกลบขึ้นเลย แล้วเจอกันช่วงมาเบิ่งพุ้นล่ะครับ มาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด คือบ่ต้องย้านดับนะครับ มันบ่ดับมาง่ายครับ เพราะว่าเตาประเภทนี้มันดับยากครับ มันใส่แกลบเป็นตัวจุดชนวนแล้ว มันบ่ดับมาง่ายครับ ลักษณะนี้ก็พอแล้วครับนี่ เอาแกลบขึ้นได้เลยครับนี่ ลักษณะนี้ เดี๋ยวเอาแกลบขึ้นแป๊บหนึ่งครับ ครับ นี่ครับ เอาแกลบขึ้นก็เป็นลักษณะนี้เนาะครับ ก็ควันกำลังออกตามปล่องนะครับ ก็ปล่อยไว้แบบนี้แหละครับนี่ เอาแกลบใส่ตรงที่เราจุดไฟหลายๆครับ เพราะว่าหม่องนี้มันสิทะลุก่อนหมู่ครับนี่ อีกจักชั่วโมงหนึ่งครับ หรือ 2 ชั่วโมง ประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะ มาเบิ่งอีกทีหนึ่ง ว่ามันจะเป็นลักษณะใดหม่องจุดนี้ คันมันทะลุก็ต้องเอาแกลบมาลงก่อนครับ แกลบมาลงก่อน เดี๋ยวจั่งเอาดินพวกนี้ขึ้นปิดข้างบนเนาะ เดี๋ยวผมสิกลับบ้านก่อนละครับ กลับบ้านกัน เฮ็ดธุระทางบ้านกัน เดี๋ยวจึงสิออกมาเบิ่งใหม่ช่วง 5 โมงแลง 6 โมงแลงครับ จึงสิออกมาเบิ่งใหม่ เดี๋ยวเจอกันช่วงมาเบิ่งเตารอบกลางคืนนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบใด ครับ นี่ครับ เอาแกลบขึ้นก็เป็นลักษณะนี้เนาะครับ ก็ควันกำลังออกตามปล่องนะครับ ก็ปล่อยไว้แบบนี้แหละครับนี่ เอาแกลบใส่ตรงที่เราจุดไฟหลายๆครับ เพราะว่าหม่องนี้มันสิทะลุก่อนหมู่ครับนี่ อีกจักชั่วโมงหนึ่งครับ หรือ 2 ชั่วโมง ประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะ มาเบิ่งอีกทีหนึ่ง ว่ามันจะเป็นลักษณะใดหม่องจุดนี้ คันมันทะลุก็ต้องเอาแกลบมาลงก่อนครับ แกลบมาลงก่อน เดี๋ยวจั่งเอาดินพวกนี้ขึ้นปิดข้างบนเนาะ เดี๋ยวผมสิกลับบ้านก่อนละครับ กลับบ้านกัน เฮ็ดธุระทางบ้านกัน เดี๋ยวจึงสิออกมาเบิ่งใหม่ช่วง 5 โมงแลง 6 โมงแลงครับ จึงสิออกมาเบิ่งใหม่ เดี๋ยวเจอกันช่วงมาเบิ่งเตารอบกลางคืนนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบใด ครับหลังจากจุดเตาแล้ว ก็เมื่อคืนนี่ครับได้เอาดินขึ้นนะครับเนาะดินขึ้น นี่นะครับมันก็จะยุบหม่องหน้าเตาเฮาเนาะนี่ครับหน้าเตาก็สิยุบกว่าเก่า พวกนี้จะเป็นถ่านหมดแล้วครับมันก็จะค่อยลามไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ก็ ถือว่าไหม้ดีเลยครับไหม้ดีควันออกเต็มที่เลยครับนี่ ปล่องควันแต่ก่อนมี3ปล่องผมก็เอาออกปล่องหนึ่งครับเพราะว่า คันหลายปล่องหลาย มันก็สิ ไหม้คักโพดแม่พี่น้องมันสิบ่เป็นถ่านครับ มันสิไหม้เป็นเถ้าไปเลยถ่านผมเลยมัน เหลืออยู่ปล่องเดียวให้มันอบไปก่อน เดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์ กันว่าสิใส่อีกบ่ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะการเผาถ่าน เดี๋ยวคันมันได้ เราก็พยายามมาเบิ่งเนาะพี่น้องพยายามมาเบิ่งว่ามันสิทะลุบ่ทะลุเนาะ2ชั่วโมง3ชั่วโมงมาเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วแต่ประสบการณ์พี่น้องคันพี่น้องประสบการณ์หลายก็ทั้งคืนก็บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อครับ เดี๋ยวเมื่อมันได้แล้วลักษณะที่มันได้แล้วผมสิดับให้เบิ่งพี่น้องว่าให้ดับจั่งใดเนาะ ว่ามันอยู่ประมาณใดเราจั่งสิพอดับเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันช่วง มันพอดับเนาะพี่น้องจั่งพ้อกันใหม่ ก็ฝากกดติดตามนะครับเด้อเพราะว่าแต่ละคลิปก็ใช้เวลาโดนจักหน่อยอยู่กว่าสิตัดต่อกว่าสิถ่ายกว่าสิจบเนาะพี่น้องเป็นอาทิตย์2อาทิตย์ครับบางที จั่งสิได้คลิปหนึ่งให้พี่น้องได้เบิ่งก็ ขอบคุณหลายครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ก็เดี๋ยวมันได้จั่งใดจั่งสิถ่ายเบิ่งใหม่ครับว่าลักษณะใดถึงสิพอดับเนาะครับเนาะ ครับเตานี้มันเตาใหญ่ได้3คืนนี่แหละครับ3คืนนี้ช่วงนี้ก็สิ ผมดับไปแน่แล้วครับนี่เพราะว่าคันปล่อยไว้ มันสิกินหลายโพดครับคล้ายๆรอกลุ่มนี้ครับนี่ รอกลุ่มนี้ ยังไหม้บ่หมดครับนี่ แต่ว่าผมสิดับเลยครับบ่หมดเดี๋ยวผมเผาใส่ กับไม้ที่เหลือ นี่ครับไม้ที่เหลือ มันก็สิได้อีกเตาหนึ่งพอดีเนาะครับ คือบ่อยากท่า ตัวนี้แล้ว เพราะว่าสิดับเลยมื้อรุ่นก็ให้มันตากแดดแล้วก็สิได้ร่อนนะครับเนาะ ก็คือตักน้ำเทใส่เลยครับนี่ตักน้ำเทใส่เลย เททั่วหมดนี่ครับเดี๋ยวผมเปิดสังสีออก นี่ผมตักใส่แล้วครับนี่ตัวนี้คือดับแล้ว เดี๋ยวก็สิ เทหดพวกนั้นปึ๊บแล้วก็สิเปิดสังสีพี่น้องเบิ่งเลย สำหรับ พี่น้องที่ติดตามผมไว้ก็อย่า เพิ่งกดเลิกติดตามนะพี่น้องนะเบิ่งผมไปโดนๆกันครับ เป็นกำลังแรงใจผมนำ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคนที่เบิ่งผมแล้วบ่ได้กดยกเลิก ติดตามผมก็ขอบคุณหลายๆครับ คือว่าเบิ่งแล้วคือรู้แล้วก็บ่เป็นหยังครับบ่เบิ่งก็ได้ครับคลิปใดบ่น่าสนใจก็บ่ต้องเบิ่ง สำหรับคนใหม่ที่เข้ามาเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาแล้วก็กดติดตามผมไว้ ก็ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวผมสิ ใส่น้ำ เทใส่ตัวนั้นก่อนแล้วก็สิ เปิดสังสีออกเคลียร์ถ่านให้เบิ่งครับว่าถ่านเตานี้สิได้ประมาณใดเนาะ แต่ว่ายังทันได้ร่อนได้นะครับต้องตากแดดจักแดดกัน เดี๋ยวขอเวลาตักน้ำลดแป๊บหนึ่งครับ ครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับเนาะ ก็ตักน้ำลดหมดแล้วครับเนี่ย ก็สิควันจังซี่แหละครับ ที่ผมสิ เปิดสังกะสีเลยนะครับเนาะเปิดสังกะสีเลย ก็สิบ่ได้ตั้งกล้องเบิ่งแต่ว่าก็สิเปิดสังกะสีออกมา แล้วก็สิ เคลียร์ถ่านออก ย้ายไปครับตัวใด ไหม้ทันหมด หรือว่า มันยังทันได้ดับก็ใส่น้ำดับอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ครับควันหลายๆที่ก็แสดงว่ามันยัง มีไฟข้างล่างครับเนาะ เดี๋ยวเปิดสังสีมาแล้วเคลียร์มันครับแล้วก็ที่นี่ยังใส่ น้ำลดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเปิดสังสีแป๊บหนึ่งครับ ครับก็เปิดสังสีออกมาแล้วก็เอา เคลียร์ถ่านออกมาแล้วก็เป็นลักษณะนี้นะครับถ่าน ก็ไหม้บ่หมดส่วนมากก็ เป็นถ่านครับแต่ว่าก็มีเหลือไหม้บ่หมด แล้วก็ฝั่งนี้นะครับเนาะ ก็เป็นการจงใจมันไหม้บ่หมดนะครับเพราะว่าบ่อยากปล่อยมันไว้ ที่จริงอะถิ่มไว้อีกคืนหนึ่งมันสิไหม้หมดพอดีครับ แต่ว่า มันก็คล้ายๆเตาอบนะพี่น้องคันเราถิ่มไว้หมดคืนอีกคืนหนึ่งก็ พวกที่เป็นถ่านอยู่แล้วก็สิ กลายเป็นเถ้าไปเลยครับ ผมก็เลย เหลือไว้ ดับก่อนนะพี่น้องดับก่อนเพื่อที่ให้มันใส่กับเตานั่นครับ ไม้ที่มันเหลือนั่นก็สิใส่มันได้เตาหนึ่งพอดี ก็สิถิ่มไว้จั่งซี้ก่อนครับจัก พุ่นละมื้ออื่นให้มันตากแดดจักหน่อยครับมื้อรุ่นจั่งสิได้ร่อน ตาก แล้วก็นับถุงเนาะพี่น้องเนาะว่าเงิน ซื้อไม้ 3,000 ก็ล็อตแรกสิเผาได้ประมาณจักถุง ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยว บ่แม่นว่าปล่อยไปเลยนะครับเดี๋ยวสิออกมาเบิ่งอยู่ หม้องใดมันลุกเราก็เอาน้ำดับครับนี่ตักน้ำมาไว้ท่าเนาะ ถ้าเทื่อมีประกายไฟขึ้น ก็ยังไว้ใจบ่ได้เนาะพี่น้องจักชั่วโมง2ชั่วโมงจั่งออกมาเบิ่งใหม่ ว่าสิมีไฟติดบ่คันบ่มีไฟติดก็ พู้นล่ะครับเจอกันอีก มื้ออื่น มื้อฮื้อครับช่วงร่อนเนาะช่วงร่อนสิถ่ายเบิ่งใหม่ การเก็บ ว่าเป็นแบบใดในการเก็บร่อน สำหรับพี่น้องเขาเบิ่งใหม่ก็ยังบ่ฮู้ หรือว่ายังบ่ทันเข้าใจก็ ฝากกดติดตามไว้กัน นั่นก็คอมเมนต์มาถามใต้ล่างคลิปด้วยครับเด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงที่ผมมาร่อนครับอีกจัก2มื้อพี่น้อง ครับถึงขั้นตอนการร่อนนะครับที่นี่ ก็ถิ่มไว้มื้อหนึ่งครับ พวกที่เศษใหญ่ๆก็เก็บเอาเนาะครับ ถ้าเศษน้อยๆก็ใส่ตัวนี้ตักครับตักเข้าไปในตะกร้า เดี๋ยวยังใส่การร่อนอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศครับ เพราะว่าได้เข้าใจกัน พวกเศษใหญ่ๆเก็บก่อนนะครับ แต่น้อยๆเขาก็ตักเข้าตะกร้า ร่อนลักษณะนี้นะครับนี่ ถิ่มไว้หลายมื้อมันก็สิร่อนง่ายกว่านี้ครับ ได้แล้วก็ใส่ในถุงปุ๋ยนะครับเนาะ บ่ได้จับซอย เพราะมีมือจับกล้องอยู่ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็สิพอเข้าใจนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิร่อนให้มันแล้วกันครับ จั่งถ้าเบิ่งว่าสิได้ประมาณจักถุงเนาะ กับไม้ที่เผาลงไปเตานี่ ถ่านก็ถือว่าเป็นก้อนดีครับนี่ ก็มีไหม้บ่หมด ก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวค่อยเผาต่อกับชุดนั้นไปเลย เตาประเภทนี้มันสิไหม้บ่ค่อยหมดครับ มันไหม้หมดมันก็สิเป็นไอ้เถ้าหลายนะครับเนาะ สำหรับไม้ที่มันไหม้แต่ก่อนเขาเจ้าเนี่ยอยู่ปากเตาเนาะ ก็เลยต้องได้ดับก่อน ก็เฮ็ดไปเรื่อยเลยครับ ก็ลักษณะนี้ เดี๋ยวผมเฮ็ดมันแล้วกันจั่งสิถ่ายเบิ่งว่าได้หลายปานใดนะครับเนาะ ครับ ก็ร่อนได้พักหนึ่งนะครับ ก็ช่วงนี้ก็หมดไปแน่แล้วครับนี่ ก็สิเหลืออยู่ฝั่งสองข้างเนาะ ถ่านก็ใส่ถุงแล้วครับนี่ ทั้งหมดเนี่ยตรงนี้มีเจ็ดถุงนะครับเนาะ ตรงนี้มีเจ็ดถุง แล้วก็ฝั่งพุ้นอีกครับ เดี๋ยวนับเบิ่งนะครับ เจ็ดแล้ว แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 6 7 18 19 ถุงพี่น้อง ได้ 19 ถุง ท่านได้หมดครับ เดี๋ยวก็สิร่อนให้หมดก่อนครับ ถุงใส่หมดแล้วก็สิขนพวกนี้เข้าไปเทก่อน แล้วจั่งสิเอาถุงมาร่อนพวกนี้ต่อ ช่วงนี้พักผ่อนแป๊บหนึ่งครับ เข้าฮ่มกันฮ้อนพี่น้อง เดี๋ยวมันแล้ว เดี๋ยวถ่ายเบิ่งใหม่ครับว่าสิได้จักถุงเนาะ ตัวนี้ก็มี 19 แล้ว ที่เหลือนี่สิได้จักถุงก็ คือว่าเตานี่คันได้ต่ำกว่า 100 ถุงก็คือขาดทุนพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกันว่าสิได้จักถุงเนาะ 100 ถุง 100 ถุงน้อยนะครับเนาะ บ่แม่นถุงปุ๋ยเนาะ คือ 100 ถุงน้อย ที่ส่งตลาดถุงละ 35 บาทนะครับ 14 คูณ 22 ถุงนั้นเนาะ คันได้ต่ำกว่า 100 คือขาดทุน <laughs> เอา เป็นกำลังใจแรงใจเชียร์ครับ สิได้ถึง 100 บ่ เดี๋ยวเจอกันช่วงมันหมดก่อนครับ ร่อนหมดก่อนยังพ้อกันอีกทีหนึ่งครับ ครับก็ ร่อนแล้วหมดแล้วนะครับเนี่ย ก็ได้มาอีก 12 ถุงครับ 12 ถุง ชุดก่อนนี่นับ 19 ก็จริงแต่ว่ามันขึ้นไปเที่ยว แก่ไปนะมันได้ยกอีก มันจั่งสิเต็มรถเนาะก็เลยเอาไปเป็น 20 ถุงพอดีเที่ยวที่แรก แล้วก็รอบนี้ 12 นะครับเนาะ ก็รวมทั้งหมดก็ได้เป็น 32 ถุงกับอีกน้อยหนึ่งครับนี่ อีกน้อยหนึ่ง เดี๋ยวจั่งเข้าไปเบิ่ง ในบ้านนะครับเนาะตรงที่ผม เอาลงไว้ ก็สิตากแดดไว้ก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวสิขนตรงนี้เข้าในบ้านก่อนเดี๋ยวจั่งไปพ้อกันอยู่ในบ้านครับ ครับก็ขนลงมาในบ้านนะครับก็ ใส่ผ้าตากนะครับ สามผืนอยู่นี่เนาะ แล้วก็พุ่นครับอีกอันหนึ่งครับ ก็ทั้งหมดก็ได้32ถุงปุ๋ยครับ ถ่านก็เป็นลักษณะนี้นะครับเนาะ คือใส่ถุงน้อยส่งตลาดถ่าน เขาเจ้าสิบ่มักก้อนใหญ่นะครับ เผาเตาประเภทนี้ก็เลยค่อนข้างจะดีจักหน่อย ถ้ามันใหญ่ก็ต้องได้ทุบนะครับทุบออก อย่างพวกเตาอบนี่เขาเจ้าขายเป็นกระสอบครับจั่งซั้น เตาอบมันก้อนมันใหญ่ขายเป็นกระสอบแล้วมันลงไปน่ะมันขวางกระสอบมันใส่ได้น้อย มันก็เลยดีสำหรับการขายกระสอบนะครับของผมนี่ พวกนี้มันสิมุ่นจักหน่อยครับเพราะว่า มันเป็นถ่านที่เราดับด้วยน้ำแล้วก็ใช้การเขี่ยตากมันก็สิ เฮ็ดให้ ก้อนมันแตกก้อนมันหัก ยามเราใส่ถุง มันก็สิแน่นดีครับตลาดสิมักบ่ค่อยมักก้อนใหญ่นะครับเนาะ กะเตานี่ก็ได้ 32 ถุงปุ๋ยแล้วครับแต่ว่า ทันได้ใส่ถุงน้อยส่งตลาดเนาะ เดี๋ยวตากไว้จั่งซี้ครับมื้ออื่นจั่งสิกรอกให้เบิ่งว่าได้จักถุงก็ ฝาก กดติดตามนะครับเด้อเพราะว่า ซื้อมา 3,000 หน่อไม้ตัวนั้นก็ยังทันได้เผาหมดอยู่ ก็เหลืออีกอยู่ เหลืออีกเตาหนึ่งอยู่ ก็สิทันสรุปทันได้แต่ว่าถ้าเบิ่งเตานี้ครับพี่น้องว่า กรอกใส่ถุงแล้วน่ะ มันสิได้เงินประมาณเท่าใด แล้วก็สิขายเตาต่อไปนำเตาที่ทันได้เผาน่ะ สิขายตื่มกันอีกว่าสิได้จักบาท เดี๋ยวพ้อกันช่วงกรอกถุงครับแต่ว่าได้ตากแดดจั่งซี้มื้ออื่นยามแลงสิกรอกให้เบิ่งครับว่าได้จักบาทเนาะพี่น้องเนาะจั่งถามเบิ่งนำกันครับ โอ้กรอกค่ำพี่น้อง ว่าสิบ่ถ่ายเบิ่งก็ อยากจบคลิปเลยนะครับเนาะอยากจบคลิปไปเลยก็ นี่ครับที่ตากอยู่ตรงนี่ผ้าพื้นนี่นะครับเนาะ ก็ได้อยู่50กว่าถุงครับตรงนี้ ได้50กว่าถุง ว่าสิบ่ถ่ายก็ผมอยากจบคลิปนะครับเนาะอยากให้มันแล้วไปเลย ฝั่งนี้ครับที่ตากอยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะ ตอนกลางวันเนาะครับเนาะพอเข้าใจนะครับเนาะ ก็คือสองฝั่งนี้รวมกันแล้วผมนับแล้วครับได้133ถุงครับ ก็เป็นเงินอยู่ที่ 4,655 บาท ก็ซื้อไม้มา 3,000 นะครับ ก็ ยังเผาทันหมดเลยครับอีกเตาหนึ่งนะ ยังเผาทันหมดเลย คลิปนี้ก็ เตานี้ก็ถือว่าโยกออกไป 3,000 ก็สิได้ กำไรขึ้นมาอยู่ 1,655 บาท แล้วมันยังเหลืออีกอยู่ พุ่นเนาะครับกองไม้เดี๋ยวผมเอาภาพลงมึงครับ ก็เหลืออยู่พุ่นอยู่ ก็สิเผาในรอบต่อไปครับ ก็สิรวม รอบต่อไป นี่กำไรก็มาแล้ว 1,600 นะครับเนาะ 1,655 บาท ก็ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับเด้อเพราะว่ามันทันได้จบนะครับสิมี EP 2อยู่ เพราะว่า รอบนี้มันได้133ถุงมันก็ เป็นเงินอยู่ 1,655 บาท เดี๋ยว ไม้ที่เหลือ มันสิได้จักบาท คือกำไรทั้งหมดเลยมันสิเป็นจักบาทเนาะพี่น้องเนาะจังถามมาเบิ่งนำกัน ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมก็ขอบคุณอีหลีครับสำหรับพี่น้องที่ กดติดตามผมก็ ขอให้มีความสุขหลายๆนะครับเด้อกับเทศกาลปีใหม่ที่กำลังสิเข้ามานะครับเนาะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แล้วก็มาเบิ่งว่าไม้ซื้อมา 3,000 เดี๋ยวนี้มีกำไรอยู่ 1,650 บาทแล้ว55 บาทเนาะเดี๋ยวจัง สิเผาอีกเตาหนึ่ง มันสิเป็นกำไรจักบาท สิได้พอ 6-7 พันบ่พี่น้องทำเบิ่งนะครับเด้อ สำหรับ คลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ